สวัสดีครับฮารูนนะครับฮารูน Property นะครับวันนี้นะครับก่อนที่ผมจะออกไปถ่ายทำคลิปเกี่ยวกับที่ดินนะครับ แต่ละเช้าเนี่ยผมบำรุงร่างกายนะครับด้วยโปรตีนนะครับนี่ฮะด้วยโปรตีนนี่นะฮะเป็นโปรตีนของ Amway นะครับ ทำให้สุขภาพของผมเนี่ยแข็งแรงแล้วก็พร้อมที่จะ ลุยกับงานการขายที่ดินได้ตลอดเวลานะครับวันนี้ผมจะให้ดูนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยผมทานโปรตีน แบบไหนนะครับ นี่ฮะ นี่ผมตักแบบนี้เลยนี่ครับ ตักใส่แบบนี้ แล้วก็ ผมจะตัก ชาเขียวด้วยชาเขียวเนี่ย เพิ่มพลังนะครับเพิ่มพลังแล้วก็สามารถที่จะ ควบคุมน้ำหนักได้ด้วยนะครับนี่ชาเขียวหนึ่งช้อนนะครับ ผมจะทานแบบนี้เลย โปรตีนที่ผสมเมื่อกี้นะครับ ผมก็ ใส่ ขวดเนี่ยฮะ ผมก็เช็ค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 อย่างนี้ฮะ แต่ละเช้าเพื่ออะไรฮะ เพื่อบำรุงร่างกายให้มันสมบูรณ์ได้ตลอดเวลาเพราะว่าเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าในการไปถ่ายทำเนี่ยมันต้องเจอทั้งแดดบางทีก็เจอฝนนะครับผมบำรุงด้วยโปรตีนแล้วก็ทำให้สุขภาพผมตื่นตัวตลอดเวลาแล้วก็ทำให้การขาย property ของผมเนี่ย ไม่อ่อนเพลียนะครับ และและก็ สามารถที่จะลุยงานได้ตลอดทั้งวันนะครับ นี่ฮะก็กินอย่างนี้เลยนะครับ โอ้อร่อยมาก อร่อยสุดๆเลยนะครับ ได้ทั้ง คุณค่าทั้งอาหาร ได้โปรตีนครบถ้วนในแต่ละวันนะครับโอ้โหอร่อยมาก อร่อยจริงๆนะครับอยากจะให้ทุกคนนะฮะที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ลองซื้อโปรตีนมาทานดูแน่นอนนะครับรับรองได้เลยว่าคุณจะมีสุขภาพแข็งแรงพร้อมที่จะลุยงานทุกงานที่คุณทำอยู่นะครับผมกล้าการันตีนะครับ วันไหนที่ผมไม่ได้กินโปรตีนนะครับ โอ้โหผมรู้สึกจะเพลียมากเลยฮะแต่ถ้าเกิดวันไหนที่ได้โปรตีนครบนะครับโอ้โหผมนอนหลับสบายตื่นขึ้นมาพร้อมที่จะลุยงานได้เลยนะครับขอกินต่อนะครับ อืม อร่อยจริงๆครับ ได้โปรตีนครบถ้วนนะครับผมกินโปรตีนนี้ฮะตลอดเลยนะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับ ที่ทำงานหนักๆนะฮะบำรุงร่างกายนะครับสุขภาพดีแล้วก็เรารวยด้วยนะครับผมทุกวันนี้นะฮะสุขภาพดีมากเลยนะครับแล้วก็รวยด้วย ใครที่สนใจนะครับเซตโปรตีนแบบนี้นะฮะเพื่อดูแลสุขภาพนะฮะติดต่อผมได้นะครับผมฮารูนฮารูน พร๊อพเพอร์ตี้ นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง เก้า ติดต่อได้เลยนะครับสั่งซื้อก็ติดต่อมาทางผมนะฮะคุยรายละเอียดเกี่ยวกับโปรตีนอะไรก็ติดต่อมาได้สอบถามมาได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง เก้า นะครับฮารูนะครับ